ว่าช่วยมาถ่ายให้ดูหน่อย ว่าเครื่องบินลำแรกนี่คืออะไรคอแซ เดี๋ยวจะไปหาประวัติมานะ ว่าไอ้คอแซเนี่ยประวัติในการต่อสู้อ่ะมันเคยลงข่าวทหารอากาศในหนังสือข่าวทหารอากาศ
โอ้โหติดปืนได้รอลำนี้ เลย
The first air battle in Thai ฮะ
ตอนยิงมันไม่โดนใบพัดเหรอ
มันมันลอดมุมใบพัดได้ไม่น่าเชื่อ เออ เขา
แต่ใบพัดมันหมุนตลอดเลย
วิศวกรเนี่ยเขาออกแบบได้ดีมากเลยนะ ให้บินลอดมุมใบพัดได้อะเครื่องบินสมัยโบราณเนี่ย
ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันเหมือนจะโดนนะเวลาใบพัดมันพัด
<laughs> แล้วเวลาเราดูวิดีโอเห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่
อืม
แล้วดูลูกระเบิดดิสมัยก่อนเนี่ยน่าจะประมาณสักร้อยกิโลได้เปล่า
ทิ้งอย่างเดียวไม่มีจรวดใช่ไหมมียิงกับทิ้งอย่างเดียว
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่ปืนเนี่ยตั้งเท่าไหร่สี่กระบอกอ่ะ คิดดูสิ เดี๋ยวจะ มาอธิบายให้ฟังไปหาไปหาประวัติก่อน ว่าประวัติของมันคืออะไรนะเครื่องบินลำนี้ แล้วก็จะมาพูดให้ เอฟ ซี ฟัง มีคอแซใช่ไหม อีกตัวนี่เนี่ย มีพลปืนหลังด้วยนะกัน
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเครื่องบินข้าศึกมันมาข้างหลังอะมองไม่เห็น
ยิงหางเสือ มันไม่ยิงปีกตัวเองใช่ไหม
ไม่ไม่
จะไม่ยิงหางเสือนะ
<laughs> มันก็ต้องรู้ดินักบินอะไอ้คนคนยิงอะสมัยก่อนสมมุตินะแบบพี่เนี่ยไปเป็นพลปืนหลังเนี่ย
เอาแล้วมันไม่มีนี่เหรอ
ฮะ นั่งหันหลังอย่างเดียว
canopy อ่ะไม่ canopy อ่ะ
ไม่มีอะมีแค่นั้นแหละ
ก็คือบินไม่สูง
ใช่ใช่
canopy ก็ไม่มี
เออ และแล้วก็นี่เป็นอะไรบขสิบ
โล่งจัด เซอร์ติสฮอก
เป็นเครื่องบินสมัย เอเชียเขาเรียกอะไรสงครามมหาเอเชียบูรพา
ต้องมีมหาแหละ
อ่าต้องคือยิ่งใหญ่ไง นี่การสู้รบทางอากาศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของไทย ใครอยากรู้เดี๋ยวจะไปพูดให้ฟังนะตอนนี้ขอถ่ายวิดีโอก่อนแล้วกัน
ดุมล้อนะ
Curtiss Hawk ทรี ลำนี้ ลูกระเบิดนี่แทบไม่มีผลอะไรอ่ะเนาะ
ทิ้งแม่นหรือเปล่า
<laughs> เออใช่ เป็นรูปหนุมานด้วยข้างหลังเห็นไหม
ล้อมันเก็บเข้าไปที่แก้มเครื่องนะ ไอ้ลำเนี้ยไอ้เซอร์ติส
อ๋อลำนี้อ๋อลำนี้เก็บล้อแบบนี้เนาะ
เก็บเข้าไปทั้งแก้มเครื่อง
เออเก็บล้อได้ด้วยสุดยอด แล้วก็ถังออกซิเจน ของเครื่องมัสแตงที่โดนยิงตกเนี่ย
อีห้าหนึ่ง
พี ห้าสิบเอ็ด Mustang Propeller ดูใบพัดดิ ใบพัดยังหงิกงอขนาดนี้คิดดูสิ แล้วคนจะเหลือไหมดูเครื่องยนต์ดิเครื่องยนต์ อันนี้ของอเมริกาเนี่ย
มัสแตง
โดนยิงตก โดนปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานยิงตกเมื่อวันที่เก้า
ดอนเมืองเคยโดนบุกด้วย
เมษายนโดนนี่สมัยก่อนเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นวีรชนกองทัพอากาศ นาวาอากาศตรีสานิตนวลมณี นี่ คือคนนี้
อ้าวอย่างนี้เขาเจอพี่มวลเขาต้องคำนับพี่มวล
เป็นชิ้นส่วน
ปีกนะ
มันแทบไม่เหลือซากเลยนะ
โอตะ
ของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ปีกของเครื่องบินโอตะ
Wing Structure
นาเตะ Wing Structure
นาเต Wing Structure
ทำไมเรียกโอตะ นะ
เป็นโอตาคุ
<laughs> นี่ดู ยังดีนะที่ไปหาซากมา
อ้าว
ได้นะ
มาเลเป็นมาลายูอ่ะ
สมัยก่อนชื่อประเทศมาลายู นี่ ดูซากเครื่องยนต์เครื่องยนต์ ที่ไปดูที่สวีเดนนะนะพิพิธภัณฑ์ของสวีเดนเขาเอาเครื่องบิน ซี สี่สิบเจ็ด อ่ะที่เราเห็นข้างหน้า มันโดนยิงตกในทะเลเขาไปกู้มานะแล้วก็มาประกอบ
อืม
แม่งสุดยอดเลย
ไม่น่าเชื่อ
อืม
ทำได้ไง
ทำได้ไงไม่รู้สวีเดนนี่สุดยอด นากาชิมะ
ไปเป็นห้องห้องไป
ใช่มันจะเป็นยุคยุคไปไงเนี่ยตอนนี้เราอยู่ยุค ยุคที่สี่รักษาอธิปไตย In defense of the
ยุคผมเกิดมาก็ เอฟ ห้า
sovereignty <laughs> Landing ที่ runway ยี่สิบสี่
แต่ฝั่งนู้นสามหนึ่งไม่ใช่นะ
สามหนึ่ง สามหนึ่งผิดผิดแล้วอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะ สามหนึ่งมันต้องคู่กันหนึ่งสาม
รันเวย์สองสี่มันก็ต้องศูนย์หก
อืม
ใช่ป่ะ สองสี่ศูนย์นี่มาดูเครื่องบินโบราณ ตรงนี้พี่ไม่เคยมาดูเลยเนี่ยเดินมาไม่ถึงนาที
อันนี้เป็นเครื่องไอพ่นเจ็ดเทอร์ไบน์แล้ว
นี่ เครื่องยนต์แล้วนี่เครื่องอะไรวะเนี่ย
ขัตยนารี
ขัตติยนารีบินได้ด้วยเหรอเนี่ย
เครื่องแพทย์
โอ้โหเครื่องการแพทย์ ดู ไม่น่าเชื่อเลยไม่เคยดูเลย
ใส่ใบพัดหมุนได้ด้วย
อ่าฮะ เล็กมากเลยเนาะมันบินได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะต้องบินได้อ่ะ
ล็อกเขาใส่ล้อจักรยานนะพี่คิดว่าไงบินได้
อืม น่าจะบินได้
น่าจะบินได้ประมาณร้อยฟุตอะ
เออ
กินลม
<laughs> เออ เขามีงานอะไรหรือเปล่า แล้วก็
ไอ้นั่นคือ
อันนี้เครื่องอะไร อันนี้เครื่อง บินสื่อสารแบบสามบสก ไม่เคยเห็นเลยนะ
ไพเปอร์ไพเปอร์ Grasshopper
เป็น glass cockpit ด้วยป่ะ
ไม่เป็น Grasshopper ใช่
<laughs> Grasshopper ดูเครื่องยนต์ดิเครื่องยนต์เล็กนะ
ทรงนี้ไม่น่าเป็น glass cockpit อะเข็มล้วน
<laughs> เครื่องยนต์เล็กมาก ให้พี่ขึ้นพี่ไม่ขึ้นนะเนี่ย
เซลอะ
<laughs> ใช่ ดูไม่น่าจะบินได้เลยเนาะ ดูหุ่นดูทรง ติดแอร์ด้วยเหรอฝั่งเนี้ย
มี
ไม่เคยมาเลย นี่มาดูเครื่องนี้ดีกว่า
อันนี้ก็ไม่น่าบินได้
ได้สิ เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องบินโจมตีแบบเจ็ด
โบอิงโมเดลหนึ่งร้อยอี
โบอิ้งเหรอ
หนึ่งเก้าสามหนึ่งประจำการ
โอ้โหดูดูเครื่องยนต์ดูเครื่องยนต์ยัง ใหม่กริ๊กอยู่เลยดูดิ นักบินจะมองอะไรเห็นเนี่ยดู
แล้วห้องนักบินเล็กมากเมื่อก่อนเขาตัวจิ๋วกันนะ
<laughs> เออตัวไม่จิ๋วหรอมั้ง ดูสิ
มันจิ๋วมาก
ดูดู cockpit ดู cockpit นี่ ดู cockpit ครับท่านผู้ชม
อืม ดูดิตอนบังคับอะไรก็เล็กไปหมด
<laughs> เข้าไปนั่งได้ไงเนาะ อย่างกันเงี้ยบินไม่ได้อะเครื่องนี้
ไม่ได้ หัวเข่าชน
<laughs> นี่เรามีโดรนด้วยเนี่ย
ยู เอ วี
ยู เอ วี
ยู เอ วี ยุคใหม่อันนี้ ยู เอ วี ยุคเก่า
อืม เครื่องบิน ยู เอ วี เราก็มีมัน
ไซเบอร์ไอ
เรามีมานานแล้วเนี่ยใช่ไหม ตัวนี้เนี่ย Cyber Eye ไปพัดนิดเดียวเองนะ
นี่ใหญ่เลย
ข้างหลังนี่เป็นโดรนข้างหน้านี่ดูหนุมานที่เราเห็นเมื่ออยู่ข้างนอกเนี่ยเห็นไหม หนุมานชาญสมร เขาน่าจะมีงานอะไรสักอย่าง
ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเครื่องกำลังเอาหัวทำอะไร
นี่ก็โดรนนะ
ลง อันนี้น่าจะใช้สายเคเบิลนะนี่เนาะ
ใช่เคเบิลทั้งนั้นแหละ ไม่มีไฟไปวายหรอก
อ่ะ ไม่มีแบบด้วย
<laughs> ไม่เคยเห็นเลยพวกนี้ แต่เครื่องนี้พี่พี่น่าจะเคยเห็น อาร์ วี Connect อ๋อมันของเพิ่งสร้างนี่หว่า ที่พามาดูเครื่องนี้เพราะอะไรวะจะให้มาดูลูกระเบิด <laughs> ระเบิดแม่งติดโคตรเยอะเลย ดูดิ
อันนี้ทิ้งอย่างเดียว
ห้าลูกอะข้างละห้า น่าจะประมาณสักห้าสิบปอนด์
สวิตช์มันก็คือกดแล้วปล่อยเลย
กดแล้วปล่อยเลย
แล้วเราก็ต้องกะตามแรงโน้มถ่วง
ใช่ใช่
ตามความเร็วเครื่องบิน
ต้องฝึกเอาเอง
แรง
ปืนปืนนี่ก็ไม่เคยเห็นเลย หน้าตาแบบนี้ เนี่ย
อันนี้นัดเดียวน่าจะทะลุรถไปเลยมั้งเนี่ยลุงนวลใช่ไหม
นี่ <laughs> มันน่าจะยี่
กี่มิลเนี่ย
ไม่ไม่ใหญ่นะ เจ็ดจุดหกสองหรือเปล่า
เจ็ดหกสองก็ประมาณศูนย์กระสุน เอ เค เจ็ดสิบ เอ เค สี่สิบเจ็ด
ดูดิ ใหญ่มาก ถ่ายรูปไปดูหน่อยที่ว่ารายละเอียดของมันคืออะไร
เคอร์ติสฮอก
Curtiss Hawk ใช่ไหม
เอ้าก็ลำที่อยู่ข้างนอก
ใช่ลำข้างนอกไง
มีปืน
อ่าฮะ แล้วก็ไอ้พวกเหลืองๆนู่นแหละ เครื่องบินอะไรอันนี้ สีเหลืองอ๋อยเชีย
ไม่มีป้ายให้ดู
อยากรู้มาดูเอาเองเนาะ ไปเปิด
ใช่
นู่นน่ะ ป้ายมันอยู่ข้างในนู่น ใครจะไปเห็นล่ะ
เดินได้เดินเข้าได้
<laughs> เขาจะมีงานอะไรสักอย่างมั้งเนี่ย
นี่ก็นั่งอยู่นี่ผมนาวาอากาศเอก
อ่าฮะ นี่ไงขัตติยนารีหนึ่ง
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
อ๋อ อันนี้เขา
แล้วรุ่นเด็ก
ทำเป็นแบบมาโชว์ป่ะเป็นโมเดลมาโชว์ป่ะ
เออรุ่นเด็กรุ่นเด็ก
นี่ไงชื่อมันเครื่องล่อนเล่นลม อ้าวไม่ไม่ใช่เครื่องบินเหรอ <laughs> เครื่องล่อน อ๋อ นี่ตัวนี้ที่บฟหกนี่ตัวนี้
บอฟอนี่ฝึก
เครื่องบินฝึก ชอบขัตติยะนี่ <laughs> ไอตัวนี้น่าจะเอามาทำเป็นโมเดล เนาะเป็นจำจำลองมากกว่า เออของจริงก็คือตัวนี้ ส่วนตัวตัวนู้นจะเป็นตัวจำลองหรือเปล่า ขัตติยะนารีหนึ่งนี่ ส่วนตัวจริงจะอยู่ตรงนี้นะลำใหญ่หน่อย โอเค